ในช่องนี้เราให้ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่เป็นประโยชน์พร้อมตัวอย่างโค้ดที่ใช้งานได้จริง ครั้งนี้เราจะกล่าวถึง Shared Worker ใน TypeScript เราจะอธิบาย Shared Worker ใน TypeScript พร้อมตัวอย่างการใช้งานจริง การเปิดใช้งานคำบรรยายจะทำให้คำอธิบายโค้ดเข้าใจง่ายขึ้น Shared Worker คือกระบวนการ Worker เดียวที่ถูกแชร์ร่วมกันระหว่างหลายแท็บ หน้าต่างและไอเฟรมบนต้นทาง Origin เดียวกัน ด้วยสิ่งนี้คุณสามารถจัดการสถานะและทรัพยากรร่วมกันข้ามหลายแท็บของเบราว์เซอร์ได้ ตัวอย่างเช่น คุณสามารถทำการแชร์การเชื่อมต่อ WebSocket Cache และการประมวลผลคิวที่ซิงกันข้ามแท็บ และการกีดกันกันพร้อมกัน Mutual Exclusion ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แตกต่างจาก Dedicated Worker ตรงที่ Shared Worker รับ Message Port หลายตัวผ่านเหตุการณ์ On Connect และสามารถ Multiplex การสื่อสารกับ Client หลายรายได้ ในกรณีต่อไปนี้ การใช้ Shared Worker เป็นทางเลือกที่เหมาะสม เมื่อคุณต้องการสถานะร่วมกันหรือการทำ Mutual Exclusion ข้ามแท็บ เมื่อคุณต้องการแชร์การเชื่อมต่อ WebSocket เดียวหรือการเข้าถึง IndexDB เมื่อคุณต้องการแจ้งเตือนทุกแท็บ Broadcast เมื่อคุณต้องการรวมศูนย์งานประมวลผลหนักเพื่อประหยัดทรัพยากร ในทางกลับกันในกรณีต่อไปนี้แนวทางอื่นจะเหมาะสมกว่า เมื่อคุณต้องการการควบคุม cache หรือการรองรับออฟไลน์ คุณสามารถใช้ Service Worker ได้ สำหรับงานประมวลผลหนักที่จำกัดอยู่ในแท็บเดียว คุณสามารถใช้ Dedicated Worker ได้ ที่นี่เราจะลงมือทำสิ่งต่อไปนี้แบบเป็นขั้นเป็นตอนด้วย TypeScript โปรโตคอลข้อความที่ปลอดภัยตามชนิดข้อมูล Type Safe คำขอ คำตอบ อาร์ พี ซี ที่อิงกับ Promise Broadcast ไปยังทุกแท็บ Heartbeat และการเคลียร์ Client สร้างการกำหนดค่าเพื่อ compile ไฟล์ source แต่ละไฟล์ที่ใช้ Shared Worker ใน tsconfig src dot json ให้เปิดใช้คำนิยามชนิดของ DOM และ Web Worker เพื่อให้โค้ดถูกคอมไพล์ได้อย่างปลอดภัย พื้นฐานของการสื่อสารคือข้อตกลงข้อความที่มีชนิดข้อมูลกำกับ การกำหนดสิ่งนี้ล่วงหน้าทำให้การสื่อสารหลังจากนั้นปลอดภัยและขยายต่อได้ง่าย Request Action เป็น Discriminated Union Tag Union ที่แทนประเภทของคำขอที่ส่งไปยัง Worker และกำหนดการดำเนินการเช่น Ping Get และ Broadcast Request Message กำหนดโครงสร้างของข้อความคำขอที่ส่งจาก Client ไปยัง Worker Response Message กำหนดโครงสร้างของข้อความตอบกลับที่ส่งคืนจาก Worker ไปยัง Client Broadcast Message กำหนดโครงสร้างของข้อความกระจายสัญญาณที่ Worker ส่งไปยัง Client อื่น Worker Message เป็นชนิดข้อมูลที่แทนข้อความทั้งหมดที่ Worker ได้รับ เช่น คำขอ Heartbeat และการแจ้งเตือนการตัดการเชื่อมต่อ Worker Root Message เป็นชนิดข้อมูลที่แทนข้อความตอบกลับหรือข้อความกระจายที่ Worker ส่งไปยัง Client Randomize เป็นฟังก์ชันที่สร้างสตริงอักษรตัวเลขแบบสุ่มเพื่อใช้เป็นรหัสข้อความและสิ่งที่คล้ายกัน ใน Shared Worker ที เอส ทำการลงทะเบียนแท็บที่เชื่อมต่อเข้ามาผ่านเหตุการณ์ onConnect และจัดการข้อความ Directive นี้สั่งให้ TypeScript โหลดคำนิยามชนิดสำหรับ Web Worker นำเข้าคำนิยามชนิดที่ใช้สำหรับการสื่อสารกับ Worker ประกาศอย่างชัดเจนว่า Self คือขอบเขตระดับ global ของ Shared Worker Client เป็นชนิดข้อมูลที่แทนตัวระบุของ Client แต่ละราย พอร์ตสื่อสารและตราประทับเวลาของ heartbeat ล่าสุด จัดการรายชื่อ Client ที่เชื่อมต่ออยู่ store แบบคีย์ค่าสถานะการล็อกและระยะเวลา timeout Send เป็นฟังก์ชันอรรถประโยชน์ที่ส่งข้อความไปยังพอร์ตที่ระบุ Response สร้างข้อความตอบกลับสำหรับคำขอ Broadcast ส่งข้อความบนช่องสัญญาณที่ระบุไปยัง Client ทั้งหมด Handle Request ประมวลผลคำขอที่เข้ามาตามชนิดและส่งผลลัพธ์กลับไปยัง Client ในโค้ดนี้จะจัดการการส่งและรับข้อความการดึงและบันทึกข้อมูลและการบรอดแคสต์ตามประเภทของคำขอที่ได้รับ โค้ดนี้ทำหน้าที่ให้ Client สามารถขอล็อกสำหรับคีย์ที่ระบุได้ หากล็อกยังไม่มีผู้ถืออยู่จะได้รับทันที หาก Client เดียวกันร้องขออีกครั้ง คำขอนั้นก็ถือว่าสำเร็จเช่นกัน หากมี Client รายอื่นถือครองล็อกอยู่แล้ว ระบบจะลองใหม่ทุกๆ ยี่สิบห้า มิลลิวินาทีจนกว่าจะปล่อยล็อกและหากเกินเวลาที่กำหนด ค่าเริ่มต้น ห้า วินาที จะตอบกลับด้วยข้อผิดพลาด โค้ดนี้จะปล่อยล็อกที่ Client ครอบครองอยู่ และส่งคืนการตอบสนองแบบข้อผิดพลาด หาก Client ไม่มีสิทธิ์หรือการกระทำนั้นไม่เป็นที่รู้จัก Handle Message แยกวิเคราะห์ข้อความที่ได้รับจาก Client และจัดการคำขอและ Heartbeat Cleanup Client ลบ Client ที่ตัดการเชื่อมต่อออกจาก Registry และสถานะการล็อก ใช้ setInterval เพื่อตรวจสอบ Heartbeat ของ Client ทั้งหมดเป็นระยะ และเคลียร์การเชื่อมต่อที่หมดเวลา OnConnect จะถูกเรียกเมื่อแถบหรือหน้าใหม่เชื่อมต่อกับ Shared Worker โดยลงทะเบียน Client และเริ่มการสื่อสาร ตลอดทั้งไฟล์นี้ได้มีการนำกลไกพื้นฐานของ Shared Worker ที่ทำให้สามารถจัดการสถานะร่วมและการสื่อสารข้ามหลายแท็บของเบราว์เซอร์มาใช้งาน ถัดไปสร้าง Client R P C ที่อิงกับ Promise นำเข้าคำนิยามชนิดและฟังก์ชันอรรถประโยชน์ที่ใช้สำหรับการสื่อสารกับ Worker ที่นี่เรากำหนดชนิดของฟังก์ชัน callback ที่ทำงานเมื่อได้รับข้อความกระจาย Shared Worker Client เป็นคลาส Client ที่สื่อสารกับ Shared Worker โดยส่งคำขอและจัดการคำตอบ ตัวแปรเหล่านี้คือ Instance ของ Worker พอร์ตสื่อสารกับ Worker และแผนที่ที่ติดตามคำขอที่รอการตอบกลับ ตัวแปรเหล่านี้เก็บตัวระบุ Client ตัวตั้งเวลาในการส่ง Heartbeat และ Handler สำหรับรับข้อความกระจาย ใน Constructor จะเริ่มต้นการเชื่อมต่อกับ Shared Worker และตั้งค่าตัวดักฟังข้อความรวมถึงการส่ง Heartbeat ที่นี่จะรับข้อความจาก Worker และจัดการกับคำตอบหรือการกระจายข้อความ ส่งข้อความ Heartbeat เป็นระยะเพื่อคงการเชื่อมต่อให้ทำงานต่อเนื่อง ส่งการแจ้งเตือนการตัดการเชื่อมต่อไปยัง Worker ก่อนที่หน้าต่างจะปิด Method Request ส่ง action ที่ระบุไปยัง Worker และรับผลลัพธ์เป็น Promise เมธอดอรรถประโยชน์เหล่านี้ใช้สำหรับทดสอบการสื่อสารพื้นฐานและดึงเวลาปัจจุบัน เมธอดเหล่านี้ใช้สำหรับจัดเก็บและเรียกข้อมูลคู่คีย์ค่า นี่คือเมธอดที่ส่งข้อความกระจายไปยัง client อื่นผ่าน Worker เมธอดเหล่านี้ใช้ขอและปล่อยล็อกเพื่อให้เกิด Mutual Exclusion บนทรัพยากรร่วม ตลอดทั้งไฟล์นี้ได้มีการสร้าง เอ พี ไอ ฝั่ง Client สำหรับการสื่อสารแบบ Asynchronous ที่ปลอดภัยจากแต่ละแท็บของเบราว์เซอร์ไปยัง Shared Worker ใน Demo ที เอส เราใช้คลาส Shared Worker Client ที่สร้างไว้ก่อนหน้านี้และตรวจสอบพฤติกรรมการทำงานของมัน โดยจะรันฟังก์ชันต่างๆ ตามลำดับ รวมถึงการทดสอบการสื่อสารการอ่านและเขียนข้อมูลการบรอดแคสต์และการจัดการล็อก โค้ดนี้เป็น demo ที่ใช้ Shared Worker เพื่อแบ่งปันและซิงโครไนซ์ข้อมูลและสถานะข้ามหลายแท็บของเบราว์เซอร์ ด้วยการใช้การสื่อสารแบบอิงข้อความ คุณสามารถแลกเปลี่ยนข้อความแบบอะซิงโครนัสได้อย่างปลอดภัยด้วยการเชื่อมโยงกันอย่างหลวม ช่วยให้ง่ายต่อการจัดการการสื่อสารระหว่างบริบทที่แตกต่างกัน นอกจากนี้ด้วยการใช้ อาร์ พี ซี ยังช่วยยกระดับการสื่อสารกับ Worker ให้อยู่ในรูปแบบที่เป็นนามธรรม คล้ายการเรียกเมธอดทำให้ง่ายต่อการบำรุงรักษาและอ่านเข้าใจ มาคอมไพล์โค้ดเหล่านี้และตรวจสอบพฤติกรรมของมันใน เอช ที เอ็ม แอล กัน ดังที่แสดงผลการประมวลผลและเนื้อหาที่กระจายจะถูกพิมพ์ออกทางคอนโซล ในการออกแบบและการดำเนินงานหากคำนึงถึงประเด็นต่อไปนี้จะช่วยให้คุณสร้างระบบที่แข็งแกร่งและขยายต่อได้มากขึ้น คุณสามารถใช้ Discriminated Union Tag Union ที่อนุญาตให้แยกแขนงตาม Kind หรือ Type ใช้ Correlation ไอ ดี เพื่อจับคู่คำขอกับคำตอบให้ถูกต้อง Heartbeat และการทำความสะอาดอัตโนมัติ สามารถป้องกันล็อกที่ถูกทิ้งค้างได้ นำ Versioning มาใช้เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของโปรโตคอลในอนาคตได้อย่างยืดหยุ่น การกำหนดรหัสข้อผิดพลาดที่ชัดเจนช่วยให้การจัดการฝั่ง ยู ไอ และการดีบักทำได้ง่ายขึ้น Shared Worker เป็นกลไกหลักสำหรับการแบ่งปันข้อมูลและสถานะข้ามหลายแท็บของเบราว์เซอร์ โครงสร้างที่นำเสนอที่นี่มีการสื่อสาร อาร์ พี ซี แบบ Type Safe การติดตามความมีชีวิตด้วย Heartbeat และกลไกการล็อกจึงเป็นดีไซน์ที่แข็งแกร่งซึ่งสามารถนำไปใช้จริงได้ทันที บนกลไกนี้ คุณยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้สร้างแอปพลิเคชันต่อไปนี้ได้ ทำให้การเข้าถึง IndexDB เป็นลำดับ Serializing การรวมและการแชร์การเชื่อมต่อ WebSocket การสร้างคิวงานข้ามหลายแท็บ การควบคุมอัตรา Throttling และการส่งการแจ้งเตือนความคืบหน้า ดังที่เห็นการใช้ประโยชน์จาก Shared Worker ทำให้สามารถแชร์ข้อมูลและการประมวลผลได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพข้ามหลายแท็บ คุณสามารถดาวน์โหลด Source Code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม URL ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ ขอบคุณที่รับชม ถ้าคุณต้องการสนุกไปกับเนื้อหาเพิ่มเติม โปรดกดติดตามช่องนี้